สวัสดีครับ พบกับผมท็อปสุนทรกับรายการ Top Football News วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติอังกฤษกับทีมชาติเยอรมัน หลังจากทีมชาติอังกฤษสามารถเอาชนะทีมชาติเยอรมันไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อศูนย์ และทีมชาติอังกฤษก็ผ่านเข้ารอบ แปด ทีมสุดท้าย ไปสู้ศึกฟุตบอลยูโรปี สองพันยี่สิบ และลุ้นการเข้าไปสู่รอบรองชนะเลิศและการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศต่อไปนั่นเอง วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ จุดอ่อนจุดแข็ง เรื่องของการแข่งขันรายละเอียดของทีมชาติเยอรมันในยุคต่อไป รวมถึงจุดขายและคาแรคเตอร์ของทีมชาติอังกฤษในยุคนี้ ว่าพวกเขามีโอกาสมากน้อยเพียงใดกับการลุ้นไปสู่เส้นทางการคว้าแชมป์ศึกยูโร สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ โดยแกเร็ธ เซาธ์เกตปรับระบบเป็นระบบ สาม สี่ สาม ผู้รักษาประตูของแกเร็ธ เซาธ์เกตเป็นจอร์แดน พิกฟอร์ด เซนเตอร์ สาม ตัวตัวหลังเป็นจอห์นสโตน เซนเตอร์ตรงกลางเป็นแฮร์รี่แม็กไกวร์ เซนเตอร์ฝั่งขวาเป็น ไคววอลเกอร์ ส่วนมิดฟิลด์สี่ตัวแดนกลางฝั่งซ้ายริมเส้นเป็นลุคชอ คู่มิดฟิลด์ตรงกลางด้านในเป็นคีแลนไลท์ คาเวนฟิลิป และฝั่งขวาเป็นคีแลนทริปเปีย ในลูกสามตัวของทีมชาติอังกฤษ แกเร็ธ เซาธ์เกต ใช้งานราฮิม สเตอร์ลิง แฮร์รี่เคน และ มูคายูซาก้า ส่วนฝั่งของโยคิมเลิฟ ในการจัดทัพอินซีเล็กสู้ศึกในค่ำคืนพบกับทีมชาติอังกฤษ ผู้รักษาประตูเป็นมานูเอล นอยเออร์ เซนเตอร์ สาม ตัวฝั่งซ้ายเป็นอันโตนิโอ ลูดิเกอร์ ฝั่งขวาเป็นมาติอัส กินเนอร์ ส่วนเซนเตอร์ตรงกลางเป็นมัสโฮเมอร์ มิดฟิลด์สี่ตัวตรงกลางของทีมชาติเยอรมัน ฝั่งซ้ายริมเส้นเป็นโรบิน กูเซน แดนกลางสองตัวเป็นโทนี่โครสยิงคู่กับลีออน โกเลสตาฝั่งขวาเป็นโยชัวคิมิส ส่วนแนวรุกสามตัวบนกองหน้าเป็นโทมัส มูเลอร์ ติมอร์ แวร์เนอร์ และไคฮาเวต ทั้งหมดนี้ก็คือรายชื่อของทีมชาติอังกฤษและทีมชาติเยอรมันในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ส่วนเรื่องของสถิติของทีมชาติเยอรมันกับทีมชาติอังกฤษในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีสถิติยังไงบ้างนะครับ เริ่มจากสถิติการยิงประตูของทีมชาติเยอรมันกับทีมชาติอังกฤษ ทีมชาติอังกฤษยิงทีมชาติเยอรมันไป ห้า ครั้ง ทีมชาติเยอรมันยิงทีมชาติอังกฤษไป เก้า ครั้ง ทีมชาติอังกฤษมีความแม่นยำกว่ายิงเข้ากรอบไป สี่ ครั้ง ทีมชาติเยอรมันยิงเข้ากรอบไปเพียงแค่ สาม ครั้งเท่านั้น เปอร์เซ็นต์การครองบอลทีมชาติอังกฤษครองบอล สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีมชาติเยอรมันครองบอลไป ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนเปอร์เซ็นต์การรับส่งบอลเป็นทีมชาติอังกฤษส่งบอลได้ สี่ร้อยสี่สิบห้า ครั้ง ทีมชาติเยอรมันส่งบอลได้ ห้าร้อยยี่สิบแปด ครั้ง ความแม่นยำในการรับส่งบอล ทีมชาติอังกฤษ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ทีมชาติเยอรมัน แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ การทำฟาวล์ทีมชาติอังกฤษทำฟาวล์ สิบเอ็ด ครั้ง ทีมชาติเยอรมันทำฟาวล์ เก้า ครั้ง ส่วนใบเหลืองทีมชาติอังกฤษมีใบเหลือง สาม ใบ ทีมชาติเยอรมันมีใบเหลือง สอง ใบ การล้ำหน้าเป็นทีมชาติอังกฤษกับทีมชาติเยอรมันล้ำหน้าไปคนละสองครั้ง เตะคอร์เนอร์คิกไปสามครั้ง ทีมชาติอังกฤษก็เตะไปสามครั้งเช่นกัน นี่คือเรื่องของสถิติของทั้งสองทีมใน เก้าสิบ นาทีของศึกฟุตบอลยูโรปี สองพันยี่สิบ เริ่มเกมเป็นทีมชาติเยอรมันดูดีกว่า ทั้งเรื่องของการบิวอัพเกมจากด้านหลังสู่แดนกลาง การเล่นแบบ Combination Play รวมถึงการบิวอัพ การ organize ตำแหน่ง การ Passing Support สิบห้า นาทีแรกเป็นทีมชาติเยอรมันดีกว่าทีมชาติอังกฤษ ทีมชาติเยอรมันมีจังหวะการยิงไกลของลีออนโกเลสกา แต่ด้วยระยะทางที่ไกลทำให้น้ำหนักบอลนั้นไม่แรงพอทำให้จอร์แดนพิกฟอร์ด ไม่มีปัญหาเรื่องของการป้องกัน รูปเกมตั้งแต่เริ่มเกมไปถึง เก้า นาทีก็ยังเป็นทีมชาติเยอรมันที่ดูดีกว่า มีจังหวะที่ทีมชาติเยอรมันหลุดเดี่ยว ทีมชาติอังกฤษตัดฟาวล์นอกกรอบ สิบแปด หลา ทำให้ทีมชาติเยอรมันได้ลูกฟรีคิก เป็นการเล่นลูกสูตรของทีมชาติเยอรมัน จากจังหวะยิงของไคฮาแวร์ตลูกนี้บอลชนกำแพงทำให้ทีมชาติเยอรมัน ยังไม่สามารถขึ้นนำทีมชาติอังกฤษได้ สกอร์ยังเป็นศูนย์ประตูต่อศูนย์ หลังผ่านนาทีที่ สิบห้า เป็นทีมชาติอังกฤษ เริ่มตั้งเกมได้ เป็นจังหวะทีมชาติอังกฤษครองบอล บอลถูกส่งมาให้ลาฮิมสเตอร์ลิง ลาฮิมสเตอร์ลิงเลี้ยงจี้เข้าบริเวณเซนเตอร์โยกเข้าใน และซัดด้วยขวาเต็มข้อเป็นมานูเอล นอยเออร์ที่ปฏิเสธการเสียประตูของทีมชาติเยอรมันในจังหวะยิงของลาฮิมสเตอร์ลิง ลูกเกมจะเป็นของทีมชาติอังกฤษที่ดูดีขึ้น เป็นจังหวะการโหม่งของแฮร์รี่แม็กควายแต่น้ำหนักบอลไม่แรงพอทำให้ไม่ใช่ปัญหาของมานูเอล นอยเออร์ในการป้องกันในลูกนี้ หลังจากทีมชาติอังกฤษเริ่มตั้งเกมได้เป็นเกมรุกของทีมชาติอังกฤษอีกหนึ่งครั้ง เป็นการโจมตีพื้นที่ wing play ด้านขวาพื้นที่ crossing เป็นแฮร์รี่แม็กควายขึ้นโหม่ง แต่ทิศทางของบอลข้ามออกด้านหลังประตูไปอย่างน่าเสียดาย ในนาทีที่ สามสิบ เป็นทีมชาติเยอรมันโจมตีทีมชาติอังกฤษไปทาง wing play ฝั่งขวา เป็นจังหวะการเปิดบอลเข้าหน้ากรอบ สิบแปด หลา เป็นโรบินคูเซนพุ่งเข้าชาร์จ แต่บอลพุ่งออกหลังประตูไปอย่างน่าเสียดาย ทีมชาติเยอรมันยังไม่สามารถขึ้นนำทีมชาติอังกฤษได้ สกอร์ยังเป็นศูนย์ประตูต่อศูนย์ ถัดมาหนึ่งนาทีเป็นทีมชาติเยอรมันได้จังหวะทางเกมรุกอีกหนึ่งครั้ง จากบริเวณกลางสนาม เป็นไฮคาเวต แทงบอลทะลุแนวป้องกันของทีมชาติอังกฤษ เป็นติมอร์แวร์เนอร์ ที่ได้บอลและหาจังหวะการยิง แต่จังหวะการยิงของติโมแวร์เนอร์ก็ไม่สามารถผ่านการป้องกันของจอร์แดนพิกฟอร์ดได้ลูกนี้ทีมชาติเยอรมันพลาดโอกาสการขึ้นนำทีมชาติอังกฤษไปอย่างน่าเสียดาย เป็นจังหวะของทีมชาติอังกฤษทำเกมรุก เรมสเตอร์ลิงเลี้ยงเจาะแนวป้องกันของทีมชาติเยอรมันบอลกระดอนเข้าทางเฮอริเคนเฮอริเคนแตะบอลยาวทำให้ทีมชาติเยอรมันมีจังหวะการสกัดบอลลูกนี้ทำให้ทีมชาติเยอรมันรอดพ้นจากการเสียประตูให้กับทีมชาติอังกฤษ จบครึ่งแรกทีมชาติเยอรมันกับทีมชาติอังกฤษเสมอกันไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์เริ่มครึ่งหลังเป็นทีมชาติเยอรมัน ที่ครองบอลได้ดีกว่าในช่วงต้นเกมจังหวะการบิวอัพเกมจังหวะการเซตบอลการครองบอลของทีมชาติเยอรมันนั้นเน้นการครองบอลเป็นจังหวะไม่เร่งเกมและทีมชาติเยอรมันมีจังหวะการยิงไกล ของไคฮาวเวิร์ด ลูกนี้เป็นจอร์แดนพิกฟอร์ดที่ปฏิเสธการขึ้นนำของทีมชาติเยอรมันไปได้อีกหนึ่งครั้ง ต้นเกมยังเป็นเกมของเยอรมันอย่างต่อเนื่องนาทีที่ห้าสิบหกเป็นไฮคาเวตไหลบอลให้มาติโมแวร์เนอร์ลูกนี้เป็นติโมแวร์เนอร์หาจังหวะการยิงแต่ยังติดผู้เล่นแนวรับของทีมชาติอังกฤษทำให้ลูกนี้ทีมชาติอังกฤษยังเสมอกับทีมชาติเยอรมันไปด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ครึ่งหลังผ่านไปประมาณสิบนาทีเป็นเกมของทีมชาติอังกฤษที่ดูดีขึ้น และในนาทีที่เจ็ดสิบสี่เป็นจังหวะที่เรมสเตอร์ลิงได้บอลเลี้ยงเจาะแนวป้องกันของทีมชาติเยอรมันเป็นจังหวะให้บอลไปที่เฮอริเคนเฮอริเคนเปิดบอลไปบริเวณด้านข้างพื้นที่ crossing จังหวะเปิดบอลตัดเข้ามาเป็นลาฮิมสเตอร์ลิงเข้าชาร์จทำให้ทีมชาติอังกฤษขึ้นนำทีมชาติเยอรมันไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ ห้านาทีต่อมาเป็นทีมชาติเยอรมันจากจังหวะการแทงทะลุช่องของไฮคาเวตให้กับโทมัสมูลเลอร์ลูกนี้โทมัสมูลเลอร์ยิงผ่านเสาไปอย่างน่าเสียดายทำให้ทีมชาติเยอรมันพลาดโอกาสการตีเสมอ ห้านาทีต่อมาเป็นจังหวะของทีมชาติอังกฤษเป็นลุคชอจ่ายบอลทะลุช่องไปให้แจ็คกิริตแจ็คกิริตเปิดบอลมาหน้าประตูเป็นเฮอริเคนมงจอจอทำให้ทีมชาติอังกฤษขึ้นนำทีมชาติเยอรมันไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ในนาทีที่แปดสิบห้ามาในนาทีที่เก้าสิบเป็นจังหวะของทีมชาติเยอรมันเป็นลีออนโกเรสตาตวัดบอลมาหน้าประตูผ่านหน้าไฮคาเวตและผ่านหน้าประตูของทีมชาติอังกฤษออกไปอย่างน่าเสียดาย จบเกมทีมชาติเยอรมันแพ้กับทีมชาติอังกฤษไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ ทีมชาติอังกฤษในยุคของกาเรธ เซาเกต เขามี เรมสเตอร์ลิงเป็นหัวใจสำคัญของเกมรุก เรมสเตอร์ลิงมีความเร็วที่สามารถเจาะแนวป้องกันของคู่ต่อสู้ เขาสามารถครองบอลและดึงตัวผู้เล่นตัว defense ของทีมคู่ต่อสู้ทำให้ทีมชาติอังกฤษในยุคของกาเรธ เซาเกตคงจะมีนักเตะรายนี้เป็นหัวใจสำคัญในทุกๆความสำเร็จส่วนทีมชาติเยอรมันของโค้ชอย่างโยคิมเลิฟ หลังจากเจ้าตัวรับงานต่อจากจาเกนคริสมัน การเปลี่ยนแปลงทีมชาติเยอรมันที่มี character เกมรับที่เหนียวแน่น มาเป็นทีมชาติเยอรมันในยุคที่มีเกมรุกที่ดุดันและมีความหลากหลาย ปัญหาของทีมชาติเยอรมันในยุคของโยคิมเลิฟ นักเตะที่มีคุณภาพต่างหันหลังให้ทีมชาติเรื่องของวัยและอายุของพวกเขา นักเตะรายใหม่ยังไม่สามารถขึ้นมาทดแทนนักเตะรุ่นพี่ได้ ความสมดุลและความ balance ของรูปเกม เกมรุกที่ยังขาดความสม่ำเสมอ เกมรับที่สวิงไปมาเสียประตูง่าย รวมถึงการบิวอัพเกมที่ยังไร้ประสิทธิภาพ การจบสกอร์ที่ยังไม่เฉียบคม ลูกสูตร ลูกฟรีคิก ลูก set play สิ่งเหล่านี้ขาดไปในทีมชาติยุคของโยอาคิมเลิฟ แน่นอนโยอาคิมเลิฟหมดเวลาสำหรับการทำหน้าที่ทีมชาติเยอรมันแล้ว ทีมชาติเยอรมันในยุคต่อไปจะเดินหน้าไปไกลได้แค่ไหน ขึ้นอยู่กับชายที่ชื่อฮานซีฟิก และนี่ก็คือทั้งหมดของ Top Football News ในวันนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้สำหรับคลิปนี้ผมสุนทรสกุลเทวตถิตต้องขออนุญาตลาทุกคนไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ